เป็นช่างสักจะแต่งตัวทำคลิปยังไงดี หลังจากที่มิ้มทำคลิปมาสักระยะหนึ่งนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับการตลาด เกี่ยวกับการทำวิดีโอ เกี่ยวกับการทำ personal branding อะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับการหาลูกค้าเนี่ย พูดง่ายๆก็คือเกี่ยวกับการหาลูกค้าเนี่ย แล้วทีนี้มีนักเรียนหลายคนนะคะ ทั้งนักเรียนหน้าเพจ แล้วก็นักเรียนในคอร์สนะ คือเขาก็อยากไปทำคลิปใช่ไหมทีเนี้ย แล้วเขาติดปัญหาว่าเขาจะแต่งตัวยังไงดีอะครู <laughs> คือมิมก็พยายามบอกใช่ไหมตอนก่อนหน้านี้คือมิมก็ทำคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปในคอร์สหรือว่าคลิปหน้าเพจเนี่ยมิมก็จะพยายามบอกว่าให้เราอ่ะพยายามอัปเกรดตัวเองด้วยนะ เพราะว่าการพัฒนาของเราอ่ะมันจะทำให้คนอ่ะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วมันกลายเป็นว่านักเรียนมิมแต่งตัวไม่ถูกนะคะ ว่าจะแต่งตัวมาทำคลิปยังไงดี คือเราจะต้องแบบใส่สูทไหมคือบางทีเห็นมิมใส่สูทใช่ไหมอย่างเช่นตัวเนี้ยคือบางทีเห็นมิมใส่สูทก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นช่างสักอ่ะคือเราจะต้องใส่สูททำคลิปหรือเปล่าหรือว่าใส่เสื้อคอกลมเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลหรือสีขาวหรือสีดำดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีอะไรหลายๆอย่างใครที่ไม่ได้ทำอ่ะจะไม่เข้าใจหรอกนะเรื่องเนี้ยจริงๆถ้ามิมมาพูดอย่างเงี้ยแล้วคนที่ไม่ได้ทำคลิปอ่ะจะรู้สึกว่ามึงจะแต่งตัวยังไงก็ได้มันก็เรื่องของมึงนี่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่ใช่คนทำไงแต่คนทำจริงๆเขาคิดมากนะว่าอย่างเช่นตัวมิมเองเนี่ยคือตอนเนี้ยมิมทำคลิปในเพจประมาณ200คลิปได้แล้วแล้วคือแต่ละคลิปนะเว้ยมิมโคตรเหนื่อยกับการหาเสื้อผ้าเลยรู้ปะคือแบบเรื่องคอนเทนต์เรื่องเนื้อหานะมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับมิมเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่ามิมเอาเรื่องจากประสบการณ์จริงเรามาพูดใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าไม่ต้องเตรียมสคริปต์อะไรก็คือแค่คิดหัวข้อเสร็จแล้วเนื้อหามิมก็จะคิดได้เลยในสมองมิมไม่ต้องมานั่งเขียนว่า สวัสดีค่ะวันนี้มิมจะมาทำแบบนี้นะคะก็คือ แบบนู้นนะคะเราจะต้องทำแบบนี้ตามข้อ1ข้อ2ข้อ3อะไรอย่างเงี้ยคือมิมไม่ได้ทำแบบนั้นมิมไม่ได้เขียนสคริปต์มิมแค่เขียนหัวข้อเดี๋ยวมิมจะให้ดูหัวข้อที่มิมเขียนนะคะ ก็คือประมาณนี้ มันอันเนี้ยคือ1บรรทัดเป็น1หัวข้อนะไม่ใช่ว่าเขียนเนื้อคอนเทนต์นะมิมก็จะเขียนหัวข้อประมาณตอนนี้มิมก็ไล่อยู่ประมาณ40หัวข้อนะคะก็คือ40คลิปที่มิมจะต้องทำนะมิมก็เขียนหัวข้อมาว่าจะทำเรื่องนี้นะอย่างเช่นคลิปที่แล้วที่มิมบอกว่าทำการตลาดคืออะไร แล้วก็อะไรอีกอะทำยังไงให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเยอะๆเป็นช่างสักใหม่ไม่มีงบแต่งร้านจะทำยังไงให้มีลูกค้าถ้าลูกค้าต่อราคาจะทำยังไงทำยังไงถึงจะได้ค่าฝีมือสูงๆพอเริ่มทำร้านมาในระดับหนึ่งแล้วเริ่มมีเงินแล้วแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรดีอะไรเงี้ยมิมก็มีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะคนที่เขามีเงินระดับหนึ่งอ่ะเขาใช้เงินไม่เป็นเว้ยเขาจะใช้เงินไม่ถูกถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มาจากครอบครัวที่รวยอ่ะนะเราจะใช้เงินไม่ถูกและทีเนี้ยเงินก็จะใช้กับอะไรที่มั่วซั่วอะไรเงี้ยมิมก็มาทำมิมก็มาเขียนเป็นหัวข้อจะทำคลิปนะแล้วก็อย่างเช่นแบบหาตัวตนหายังไงอะไรประมาณนี้สอนพูดหน้ากล้องแต่สอนพูดหน้ากล้องเนี่ยทำคลิปไปแล้ว โพสยังไงให้น่าดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยวันนี้มิมจะมาทำคลิปเป็นช่างสักจะแต่งตัวทำวิดีโอยังไงจะแต่งตัวทำคลิปยังไงนะคำตอบของมิมง่ายๆข้อเดียวเลยนะก็คือว่าแต่งให้มันดูดีที่สุดอะ <laughs> มันอาจจะเป็นคำตอบที่มันดูห้วนๆนะ แต่ว่ามิมรู้สึกว่าแต่งตัวให้มันแบบดูดี ให้เรามั่นใจ ให้เรารู้สึกว่ามันสะอาดสะอ้าน เรื่องชุดซ้ำมันมีผลไหม คือจริงๆแล้วอะเรื่องชุดซ้ำอะมิมก็เห็นหลายๆคนเขาบอกว่ามันก็มีผลนะ แต่ว่าเอาจริงๆคือเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ทุกคลิปนะเว้ย <laughs> ถ้าใครสังเกตมิมนะ ก็จะเห็นว่าชุดหนึ่งอย่างเงี้ยมิมก็จะทำประมาณ 4-5 คลิปก่อน แล้วก็เปลี่ยนทีนึง แล้วก็ทำ 4-5 คลิป แล้วก็เปลี่ยนทีนึงอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มิมทำคลิปเยอะ แล้วทีเนี้ยให้มิมมาตามซื้อเสื้อผ้า มิมซื้อไม่ทัน เอาจริงๆคือเสื้อผ้าที่มิมมีนะเว้ย มิมเอามาทำคลิปหมดแล้ว และเราทำคลิปประมาณแบบ200คลิปแล้วอะ คือมิมก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อเสื้อผ้า200ชุดได้อะ คือแบบมันก็เยอะนะ <laughs> มันก็เยอะ เราอะสามารถซื้อได้ คือจำนวนเงินที่เราจ่ายเราสามารถจ่ายได้ แต่การเลือกอะให้มันเข้ากับตัวเองอะ200ชุดเนี่ยแม่งไม่ง่ายนะเว้ย บางทีเราก็ซื้อมาแบบ10ชุด ซื้อมาทีละ10ชุด แต่เราใช้ได้จริงประมาณแบบ3ชุด2ชุดอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็พยายามซื้อแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็ได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่ามิมเป็นคนตัวสูงนะคะ มิมสูง170 ฉะนั้นการหาเสื้อผ้าของผู้หญิงสูง170เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ยากมาก คือทีนี้สรุปเลยวันนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นช่างสักจะแต่งตัวทำคลิปยังไงดี มิมก็จะแนะนำว่าให้แต่งแบบดูดี ดูดีที่สุดของเราอ่ะ <laughs> ดูดีที่สุดของเราอ่ะ สะอาดแล้วก็มั่นใจนะคะ แค่ประมาณนี้มิมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คนที่เขาเข้ามาดูอ่ะ มันก็จริงอยู่ที่เขาเห็นชุดเดิมๆ แล้วมันอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาดูจริงๆอ่ะ มันคือเนื้อหาที่เราให้ไปนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาอ่ะไม่ได้เข้ามาดูความหล่อความสวยของเราแบบ 100% หรอก สิ่งที่เขาต้องการเข้ามาดูอ่ะ เขาต้องการเข้ามาแก้ปัญหาของเขาเองนะคะ ฟังดีๆนะ เขาต้องการเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาของตัวเขาเอง ถ้าเราทำคลิปออกไปแล้วมันมีประโยชน์ต่อเขา เขาจะเข้ามา แต่ถ้าเราทำคลิปแบบว่าแต่งตัวดูดี อะไรดูดีหมดทุกอย่างเลย แต่เนื้อหาของเรามันไม่มีประโยชน์ มันพูดไร้สาระ มันพูดแบบ โชว์พาวตัวเอง มันก็ไม่ใช่คอนเทนต์ที่มีประโยชน์ และต่อให้เราแต่งตัวดีขนาดไหน ถ้าเนื้อหาเราพูดถึงแต่ตัวเราเองที่ไม่ได้สร้างสรรค์กับคนอื่นเลยเนี่ย กลุ่มลูกค้าที่เขาเข้ามา เขาจะรู้สึกว่าจะดูไปทำไมดูไปก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้เราเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องการแก้ปัญหาให้คนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าใครได้ยินบ่อยๆ แล้วว่าการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาเนี่ยมิมจะบอกว่าถ้าคุณได้ยินแล้วคุณไม่เคยลงมือทำอ่ะคุณจะไม่เข้าใจเลยนะว่าคำคำนี้มันแปลว่าอะไร อย่างเช่น ตัวมิมเองมิมมีทักษะการสักใช่ไหม แล้วมิมมาทำคลิปสอนเดินเส้นเนี่ยแค่เดินเส้นแบบโคตรง่ายอ่ะเดินเส้นง่ายๆเลยคือเดินเส้นแบบเดินเส้นตรงเดินเส้นมิมจำได้ว่ามันมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวมิมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เดี๋ยวถ้ามิมหาเจอมิมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ละกันคลิปนั้นอ่ะมันเป็นการสอนเดินเส้นที่แบบโคตรง่ายอ่ะเดินแค่เดินเส้นตรงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพูดอะไรมากมายอ่ะแล้วก็ไม่เห็นหน้ามิมด้วยคือเห็นหน้านิดหน่อยมั้งจำไม่ได้แล้วว่าเห็นหน้าหรือเปล่าแต่คนดูแบบเยอะมากยอดไลค์ก็น่าจะเกือบพันได้แล้วมั้งแล้วก็ยอดวิวก็เยอะมากนะยอดไลค์ไม่น่าจะถึงพันคลิปนี้น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะ 6 7 800นะคะแล้วก็ยอดวิวเยอะมากมันเป็นเพราะว่ามิ้มอะทำคลิปที่มันแก้ปัญหาให้คนอะคนที่เขาเข้ามาดูคือเขาติดเรื่องการเดินเส้นอย่างเงี้ยเขาอยากจะรู้ว่ากูจะต้องเดินเส้นยังไงให้มันคมเขาก็เลยเข้ามาดูนะคะถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าการแก้ปัญหาให้ผู้คนมันฟังดูใครๆก็พูดกันสมัยเนี้ยใครๆก็พูดกันแล้วยังเข้าไม่ถึงนะมิ้มจะแนะนำว่าไปลงมือทำซะไปลงมือทำก่อนทำคลิปอะไรก็ได้และเดี๋ยวตัวเราเองเราจะเริ่มเข้าถึงเว้ยเราจะเริ่มเข้าใจหลังจากที่เราทำไปประมาณสัก100คลิปอะแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อการแก้ปัญหาให้ผู้คนน่ะมันคือแบบนี้นะเราจะไม่มีทางเข้าใจเลยถ้าเราไม่ลงมือทำนะคะใครหลายๆคนนะพอมาฟังคลิปมิมแล้วรู้สึกว่าอันนู้นก็รู้และอันนี้ก็รู้และอันนั้นก็รู้และคนนู้นก็พูดอย่างงู้นคนนี้ก็พูดอย่างนี้แล้วทำยัง <laughs> แล้วไปลงมือทำหรือยังคือมันจะต้องเอาไปลงมือทำเว้ยมันถึงจะเห็นผลมันเหมือนการที่เราซื้อหนังสือมาแต่เราไม่ได้อ่านน่ะหรือว่าเราซื้อหนังสือมาแต่เราอ่านแล้วเราไม่ได้ลงมือทำอ่ะมัน feel ประมาณว่าเรามีความรู้แต่เราไม่ลงมือทำอ่ะแล้วคือจะให้ทำยังไงอ่ะให้คนเขียนหนังสือเขามาด่าเราเหรอว่ามึงซื้อไปแล้วทำไมมึงถึงไม่ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่อ่ะเราซื้อไปแล้วเราก็จะต้องลงมือทำสิวะไม่งั้นอ่ะมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมมันเหมือนคนที่อยากลดน้ำหนักแล้วก็ซื้อคอร์สเข้ายิมเพื่อที่จะแบบว่าไปยิม ซื้อคอร์ส3เดือนเพื่อที่จะไปยิม3เดือนนะจะได้แบบว่าไปออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่แบบซื้อคอร์สมาเสร็จแบบไปอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งหรือซื้อมาแพ็กเกจ3เดือนแต่ไปครั้งเดียวอะไรเงี้ยคือแบบ <laughs> จะให้เจ้าของยิมเขามาด่าว่ามึงซื้อแล้วทำไมมึงถึงไม่มาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขา มันเป็นความรับผิดชอบของคุณที่คุณรู้แล้วที่คุณมีเนื้อหาแล้วที่คุณมีข้อมูลแล้วคุณมีประโยชน์เนี่ยมาวางอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะคุณแค่หยิบมันไปใช้หยิบมันไปลงมือทำนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็ใครชอบให้มิ้มมาทำคลิปดีๆแบบนี้นะก็กดไลค์กดติดตามเพจมิ้มได้นะแล้วก็คอมเมนต์ว่าชอบอยากดูคลิปต่อไปนะคะมิ้มจะได้มาทำคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากลงลึกนะคะเรื่องการตลาดช่างสักเรื่องการทำออนไลน์เรื่องกลยุทธ์หลังบ้านเรื่องการตั้งราคาเรื่องการทำวิดีโออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ตอนนี้มิมก็มีคอร์สนะคะเป็นคอร์สสูตรลับการตลาดช่างสักปั้นคนธรรมดาให้เป็นช่างสักจับเงินล้านจากการทำเพจนะคะคอร์สนี้จะเปิดเดือนหน้านะถ้าใครสนใจ pre-order คอร์สนะคะก็สามารถแคปวิดีโอนี้แคปโพสต์นี้แล้วก็ส่งมาให้น้องแอดมินบอกน้องแอดมินว่าสนใจ pre-order คอร์สสูตรลับการตลาดช่างสักและเดี๋ยวน้องแอดมินจะบอกขั้นตอนต่อไปนะว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะในคอร์สเนี้ยเราจะไม่ได้แค่มานั่งบอกเนื้อหาอย่างเดียวแต่เราจะมีการ take action เราจะมีการให้ทำการบ้านในการบ้านอ่ะมันจะเป็นการลงมือทำเนี่ยแหละคือคุณจะเข้ามานั่งฟังอย่างเดียวเหมือนฟังหน้าเพจไม่ได้เพราะว่าคุณจะต้องลงมือทำด้วยถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็จะไม่มีการบ้านส่งมิมและถ้าคุณไม่มีการบ้านส่งมิมคุณจะมาถามมิมในครั้งต่อๆไปอ่ะก็ถามไม่ได้นะเว้ยเพราะว่ามิมไม่มีข้อมูลของคุณเลยแบบเข้ามาแล้วคุณจะถามมิมเรื่องอะไรดีอ่ะการทำคอนเทนต์แบบนี้หัวข้อแบบนี้มันดีไหมหัวข้อแบบนั้นมันดีไหมมันจะเข้าถึงคนไหมอะไรเงี้ยซึ่งมิมไม่เคยได้ การบ้านจากคุณตั้งแต่การบ้านแรกเลยคือการเริ่มทำวิดีโออย่างเงี้ยแล้วคุณจะมาถามมิ้มเรื่องทำคอนเทนต์ทำไมทั้งๆที่คุณยังไม่เริ่มทำวิดีโอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในคอร์สเนี้ยมันก็จะเป็นการสอนหมดทุกกระบวนการที่มิ้มทำจริงจนมาถึงเป็นมิ้มทุกวันนี้มิ้มจะสอนตั้งแต่การหาเงินจนไปถึงการบริหารเงินนะคะในคอร์สนี้ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถแคปโพสต์นี้แล้วก็เข้ามาคุยกับมิ้มในแชทได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะใครสนใจคอร์สนี้ก็อย่าลืมนะเดี๋ยวเข้ามาเจอกันเดือนหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ